อยากเปิดร้านกาแฟ
อยากทำธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ
อยากทำงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
อยากเป็นมัคคุเทศก์ครับ
อยากเป็น organize การท่องเที่ยวค่ะ
อยากเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติครับ
อยากทำธุรกิจรีสอร์ท
อยากเป็นตำรวจท่องเที่ยวครับ
อยากทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการบินค่ะ อยากทำงานกรมศุลกากรค่ะ
อยากเป็นผู้นำนันทนาการครับ
ที่นี่มีคำตอบครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ มีดีอะไรบ้าง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ อยู่ทำเลที่ดี อยู่ติดกับถนนสายหลักถนนเพชรเกษม และก็อยู่ติดกับโรงเรียนเมือง เดินทางสะดวกไม่ว่าจะไปสนามบินก็4-6 กิโล ไปในเมือง ไปช็อปไปชมไปชิมอะไรต่างๆ และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอีกมากมายในกระบี่ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อม เช่น เรามีห้องละหมาดสำหรับนักศึกษามุสลิม เรามีสนามปีนหน้าผาที่ได้มาตรฐานที่รองรับการแข่งขันระดับชาติและนานาชาติที่ดีที่สุดในโซนภาคใต้ถือว่าเราดีที่สุดในเรื่องสนามปีนหน้าผาเทียม และก็เรามีปีนหน้าผาทั้งจำลองและของจริง ปีนหน้าผาของจริงอยู่ที่ไร่เล ซึ่งติด1 ใน 10ของโลกนะครับ เรามีค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก ค่าเทอมหรือค่าบำรุงการศึกษาเนี่ยเทอมละ 8,000 บาทสำหรับคณะศิลปศาสตร์ ปีหนึ่งเรามี 2 เทอม จ่ายค่าเทอม 16,000 ถึง 17,000 บาท ตลอดหลักสูตร 4 ปีนะครับ เราจ่ายค่าเทอมแค่ 6-7 หมื่นบาท เรามีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่สามารถรองรับให้นักเรียนที่ไม่สะดวกที่ขัดสนเรื่องเงิน นักเรียนสามารถกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ ระหว่างเรียนเนี่ยจะมีเงินทุน เช่นทุนเรียนดี ทุนกิจกรรมเด่น ทุนอื่นๆอีกเยอะแยะกระบี่มีความพร้อมทุกอย่างที่จะรองรับ มีแหล่งงานที่ครอบคลุมและรองรับความต้องการของนักเรียนสำหรับตลาดแรงงานต่อไป อยากเรียนที่นี่แล้วใช่ไหมครับ ก็ศึกษาข้อมูลจากประธานหลักสูตรคณะศิลปศาสตร์ต่อไปครับ
ที่นี่คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ เราพร้อมที่จะทำความฝันของทุกคนให้เป็นจริง หลักสูตรนี้มีความพิเศษและพร้อมที่จะรับนักศึกษาในปีการศึกษา 2568 หลักสูตรนี้มีความพิเศษอย่างไร 1. เป็นหลักสูตรปฏิบัติการ ที่มีการรองรับนะคะพร้อมรับจากสถานประกอบการทุกที่ เป็นหลักสูตรที่เน้น 1. ด้านการโรงแรม 2. ด้านอุตสาหกรรมบริการ 3. ทิ้งไม่ได้แน่นอนคือด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นส่วนที่มีความสำคัญที่สุดต่อภาคอุตสาหกรรมของจังหวัดกระบี่ หรือแม้กระทั่งประเทศ เป็นภาคอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ มหาวิทยาลัยเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างนักศึกษาให้เป็นทั้งผู้ประกอบการ และเป็นผู้ปฏิบัติการในสถานประกอบการที่มีความ โดดเด่น โดยหลักสูตรนี้มีหน่วยกิตเพียงแค่ 129 หน่วยกิตเท่านั้น ซึ่งนักศึกษาเรียนที่นี่ในชั้นปีที่ 1 ทั้งสองภาคเรียนจะได้รับการศึกษาในหน่วยของรายวิชาทั่วไป ในปี 2 เทอม 1 นักศึกษายังคงเรียนในวิชาเอกภาคการท่องเที่ยว ในปี 2 เทอม 2 นักศึกษาจะออกไปฝึกปฏิบัติการในภาคการท่องเที่ยวในสถานประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งหมด ภาคปี 3 เทอม 1 นักศึกษาจะเรียนในภาควิชาการของสาขาอุตสาหกรรมการบริการ ปี 3 เทอม 2 นักศึกษาจะออกไปฝึกประสบการณ์ วิชาชีพในอุตสาหกรรมบริการ เช่น โรงแรม บริษัท สายการบิน บริษัทนำเที่ยว ปี 4 ทั้งสองภาคเรียน นักศึกษาจะต้องออกฝึกวิชาชีพ ในสถานประกอบการที่นักศึกษาคิดว่าหนูมีความถนัดและมีความชอบ เพื่อไปสู่การมีงานทำอย่าง 100%คิดง่ายๆค่ะลูก หนูอยู่ในสถานประกอบการถึง 2 เทอมหรือ 1 ปี เท่ากับว่าสถานประกอบการจะต้องรองรับหนูเข้าทำงานอย่างแน่นอน ครูเชื่อว่าการที่เรามาเรียนที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ เป็นอะไรที่ง่ายและตอบโจทย์ต่อการมีงานทำที่สำคัญค่าเรียนที่นี่ไม่ได้แพงอย่างที่คิด หนูพร้อมที่จะออกสู่โลกกว้าง เพื่อไปศึกษาและเรียนรู้พร้อมๆไปกับการทำงานอย่างมืออาชีพ ในฐานะของพนักงานและผู้ประกอบการในอนาคต ทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ คณะศิลปศาสตร์ ยินดีต้อนรับลูกๆทุกท่านให้เข้ามาสู่อ้อมอกอ้อมใจของทาง รั้วเขียวขาวเหลือง คุณครูรอหนูอยู่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับ